สวัสดีค่ะ และพวกเราจะพาทุกคนไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรีกันค่ะ
และนี่ก็เป็น EP สอง นะคะ ในโซนสีชมพูค่ะ
อ่า แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ part สองใช่ไหมคะ มหัศจรรย์สัตว์โลก
แต่มันใหญ่มาก
ซึ่งเป็นโซนสีชมพูนะคะ อันนี้ตอนนี้จะสี่โมงเย็นแล้วค่ะ แนนเพิ่งเสร็จโซนสีเขียวนะคะ โอ้โห เต็มที่เลยทุกคนไป
ใหญ่กว่าพ่อสีเขียวเลยเหรอ
เรามาดูตัวกินมดยักษ์ เริ่มที่ตัว อุ้ยนู่นนู่น ตัวกินมดยักษ์ ทุกคน คือมันเป็นแบบสัตว์ป่า
พันต้องตั้งท้องนะ
นั่นไงมันมาแล้วยาดา มันแบบให้เห็นแบบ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 อะ
หนึ่งร้อย
ตัวอะไรเด็กๆเห็นกันไหมคะ ตัวกินมดค่ะ
ทางนี้มันเห็นชัดอะ
ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ ก็จะมีโซนสีเขียวแล้วก็โซนสีชมพูค่ะ เมื่อเช้าเนี่ยเดินไปแล้วโซนสีเขียวนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ก็จะเป็นโซนสีชมพูค่ะ จะมีทางเดินเข้าไปนะคะ ให้เราเห็นสัตว์แปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือแพนด้าแดงค่ะ ว้าว น้องนอนอยู่นะจ๊ะ แต่เราก็ยังละสายตาจากเจ้าตัวกินมดไม่ได้นะคะ ก็ดึงความสนใจเห็นไหมคะ เดินไปเดินมาตรงหางนี่แบบเป็นขนฟูเลยค่ะ ต่อไปเป็นลิงคาปูชินกระหม่อมดำค่ะ นี่ก็หาดูยากนะคะ เห็นไหมคะ เจ้าลิงนี่ฉลาดมากเลยนะคะ พอมีคนมานี่เขาก็จะแบบทำการแสดงโชว์เลยค่ะ ที่นี่เขาก็จะเลี้ยงแบบว่าให้เราเห็นนะคะ วิถีชีวิตของสัตว์นะคะ ว่าสัตว์เขาทำอะไรยังไงอยู่ยังไงกินยังไงนะคะ นี่เลย กระหม่อมดำเห็นไหม ตรงศีรษะเขาจะเป็นแบบสีดำๆนะคะ จึงเรียกว่าลิงคาปูชินกระหม่อมดำค่ะ นี่เลย นี่การแสดงโชว์เดินโชว์ไปเลยค่ะ ตรงหางนี่ม้วนเชียวนะคะ อันแน่ มาอยู่ใกล้ๆกับตรงกระจกเลยค่ะทุกคน เด็กๆก็ชอบใจกันใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าลิงน้อยนะคะ มาอยู่ใกล้ๆเด็กๆเลยค่ะ เรายืนชมเจ้าลิงน้อยนะคะ ลิงคาปูชินกระหม่อมดำกันสักพักหนึ่งนะคะ เราก็เดินต่อไป ก็จะเจอกับ ทางเดินยาวๆเลยนะคะ แล้วก็มีสัตว์แปลกๆนะคะ ที่เราไม่เคยเห็นเยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็อากาศดีมากเลยนะคะ เพราะว่านั้นไปเนี่ยแดดไม่ได้จัด ฝนก็ไม่ได้ตกค่ะ ถัดมานะคะ เป็นเจ้าลีเมอร์หางแหวนค่ะ จะบอกว่าน้องเนี่ยน่ารักมาก เพราะว่าหางน้องนี่แบบมีความแบบดูสิคะ มีความแบบขาวดำสลับกันสวยงามมากๆเลย แล้วเวลาเขาแบบเดินเห็นไหม หางเขาจะแบบชูแล้วแบบอื้อหือมีความแบบสง่างามและสวยงาม เพลิดเพลินเจริญใจมาก ที่นี่จริงๆเขาเหมือนแบบว่าต้องแบบขึ้นแพนะ แล้วก็ไปให้อาหารเจ้าลีเมอร์ได้ด้วยนะคะ ตรงจุดนี้ ต่อไปนะคะ เป็นเจ้าลัฟลีเมอร์นะคะ หืม ตัวนี้ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเลยนะคะ เป็นตัวสีขาวๆ แล้วก็หางสีดำน้ำตาลเนาะ แต่ก็ยังละสายตากับไอ้เจ้าตัวกินมดไม่ได้นะคะ แนนก็ แอบแพนกล้องไปทางเจ้าตัวกินมด เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นตัวที่แบบแปลก แล้วแนนไม่เคยเห็นเลยนะ เอาจริง มันแบบดูแปลกๆ ดูจะน่ากลัวเหรอ จะน่ารักเหรอ หรือว่าจะแปลกตาเหรอ ก็เลยอ่ะถ่ายนิดนึง
กินมดมาอีกแล้ว
อ่ะน้องกลับมาอีกแล้ว น้องน่าจะหามดกินนะคะทุกคน
เหมือนไอ้ตัวกินมดเนี่ย
ตรงจมูกน้องเขาจะแบบมีความแบบเล็กๆ เห็นไหม เออ แล้วเขาก็จะไปแบบสูดตามแบบพวกแบบหินก้อนหินตรงพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าน่าจะหาแบบตัวมดหรือเปล่า อันนี้เราคิดเองนะคะ นี่เห็นเห็นเห็นไหม เนี่ยดูสิ เอาจริงอ่ะแนนก็ลึกๆนะ ถ้าเกิดว่าแนนเจอตัวนี้เนี่ยแนนก็วิ่งอยู่นะ มาดูเจ้าลัฟลีเมอร์ต่อนะคะ อ่ะ น้องก็อยู่ในบ้านของน้อง
โปเตมัสแคะอุ้ยมีฮิปโปกับปลาอุ้ยอยู่ด้วยกันนะ
ต่อไป ฮิปโปโปเตมัสแคระค่ะ
ดูสีน่ารักเชียว
ตรงโซนนี้ชอบมากเลยนะ เพราะว่าเขามีการจัดแสดงที่เป็นเหมือนแบบเป็นน้ำใช่ไหม
เออแม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าฮิปโปอยู่กับปลาได้
สัตว์อยู่ในน้ำด้วยกัน เราสามารถที่จะดูจากบนบกมองไปก็จะเห็นมุมนี้นะทุกคน เป็นแบบว่า point of view หนึ่ง point ตรงนี้ แล้วเราสามารถที่จะเดินไปข้างล่าง แล้วก็เห็นเป็น point of view ที่แบบเป็นข้างล่างทุกคนค่ะ จะเห็นใต้น้ำ เห็นวิถีชีวิตน้องที่อยู่ในน้ำเป็นอย่างไร อ้าว มันดี ตอนแรกแนนไม่รู้นะ แนนเดินไปข้างบนแล้วแค่นี้ก็มองดู แค่นี้ก็ชอบแล้วมันสวยงาม
นากเล็ก
ต่อไปมาดูเจ้านาก นากเล็ก น้องแบบร้องน่ารักมากเลยดูสิ เหมือนแบบเด็กอ่อน โชว์แสดง
หุ่นมันเหมือนหนูนะ
น้องว่ายน้ำเก่งแล้วก็ร้องเก่งมากค่ะทุกคน
ไอเหมือนขนมันอะเหมือนหนูอะ
เจ้านากเล็กเล็บสั้น ดูสิ น่าเอ็นดูเหลือเกิน ดำน้ำลงไปด้วย เดี๋ยวแนนจะมีแบบตอนที่แนนถ่ายตรงใต้น้ำด้วยนะคะทุกคน
อ๋อเคแมนเคแมนคือตัวนี้เหรอ
นี่มาตรงนี้ทุกคนตัวนี้ตัวอะไรก่อน แนนไม่เคยเห็นมาก่อน
เคแมน
แล้วเขาก็จะเลี้ยงแบบสัตว์ที่แบบเป็นสัตว์น้ำนะคะ อยู่ด้วยกัน แล้วคือน้ำมันใส เราก็จะเห็นน้องๆ
อืมแม่ก็ไม่รู้
อยู่ด้วยกันแบบเป็นความระบบนิเวศนะคะ แบบอยู่กันแบบพึ่งพาอาศัย อุ๊ย ตกใจนะว่าเฮ้ย
เนี่ยเหรอเคแมนเหมือนจระเข้เลยเนาะคล้าย
มันจระเข้หรือเปล่าน่ะ แล้วคือเลี้ยงกับน้องสัตว์ทั้งหลาย คืออะไรก่อน ปรากฏว่า น้องมีชื่อนะคะ ชื่อน้องก็คือ
ๆแมวน้ำขนปุยอเมริกาใต้
อันนี้เจ้าแมวน้ำ เจ้าแมวน้ำก็มีนะจ๊ะแต่ไม่ได้มีการแสดงโชว์อะไรนะทุกคน
ว้าว ปลาอยู่เหรอ
เจ้าแมวน้ำก็แบบนอนแบบว่าสบายสบาย สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนอะไร
ใช่ดูใต้น้ำได้ เดี๋ยวลงไป
อันนี้คือแบบคิดดูว่าเป็นถ้าเราเป็นเจ้าแมวน้ำอะ
เป็นเหมือนอุโมงค์
เราก็จะร้องประมาณเพลงนี้ เพราะว่ามาดูอะไรกันก่อน คนจะนอน เอาปะ คนจะนอน น้องมีความแบบเป็นส่วนตัวสูงมาก นอนต่อจ้ะ ไม่ว่าเราจะเรียกน้องอย่างไร น้องก็เฉยๆ ไม่สน ชิลๆนี่เลยตรงนี้เรากำลังจะเดินไปนะที่อุโมงค์ใต้น้ำค่ะทุกคนค่ะ
ไปเราจะไปทางไปโลกใต้น้ำ
อืม ก็จะเป็นทางบันไดเดินลงไป
รับผิดชอบของตัวเองนะคะ
ดูโลกใต้น้ำทุกคนชอบมาก อ่ะ ลงไปนี่ไง น้องนากเล็กเล็บสั้นนะคะ นี่ น้องนี่เราจะเห็นข้างล่างว่าน้องแบบตะกุยน้ำว่ายน้ำอยู่จ้า ว่ายน้ำเร็วมากจ้ะ กลับตัว เห็นไหม สี่คูณร้อย เห็นปะ เออ ไม่ธรรมดา ปุ๊บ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  เห็นไหม เออ แล้วเราก็ดูข้างบนด้วย อ่ะ เห็นไหม น้องชะเง้อชะแงขึ้นไป ข้างล่างน้องแบบนี้ เขาทำดีนะคะ คือเราจะเห็นโลกใต้น้ำของสัตว์ว่า สัตว์เขาทำอะไรยังไง ตะกุยน้ำยังไง ขาหน้าเป็นยังไง ขาหลังเป็นยังไง เด็กๆเขาก็จะได้ศึกษา เอานี่เป็นไง ร่อนโชว์จ้า เมรอน เมรอน เมรอนเลย อันนี้ไม่ใช่เมลอน อันนี้นากร่อนค่ะทุกคนค่ะ เลิศนะ ตรงนี้ สำหรับใครที่แบบเคยไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะ แต่ว่าเดินตรงโซนสีเขียว แล้วก็แบบทั้งวันแล้วอะ แล้วก็กลับ ก็จะไม่ได้เห็นตรงจุดนี้
อุ้ยมีปลาอะไรเนี่ยปลาฉลามเหรอ
คือมันสวยงามเดินมาอีกทุกคนค่ะจะได้เจอแบบว่าโลกใต้น้ำแบบนี้ดีๆสวยๆ
ไม่ใช่ ข้างใต้อย่างนี้สวย
แล้วเด็กๆก็ตื่นตาตื่นใจนะอ้าว
เมื่อกี้เราเห็นข้างบนก็สวยแล้วอ่ะ
แล้วเขาแบบจัดอะไรที่สวยงามเห็นไหมทุกคน คือมันเป็นความแบบปลาส้มเนาะ เออจริงๆเขาชื่อปลาอะไรสักอย่างเรียกปลาส้ม หิวหรือเปล่าก่อน นี่ เห็นไหม แล้วก็ปลาตัวใหญ่ปลาตัวเล็กอยู่ด้วยกันเป็นระบบนิเวศ เป็นฉันพี่น้องปรองดองปรองใจเห็นไหม เออ อ่ะ เราก็ถ่ายวิดีโอกันไปนิดนึง เพราะว่าตื่นตาตื่นใจกันนิดนึง อ่ะ เราก็ถ่ายกันไปจ้ะ เด็กๆก็ดูปลา อันนี้เขาก็จะมาแยกแบบเป็นแบบกั้นๆน่ะนะ กั้นๆ เมื่อกี้น้องนากจะอยู่หนึ่งบ่อ ตรงนี้ก็คือหนึ่งบ่อ แต่มันเหมือนแบบเป็นบ่อใหญ่ยาวไปเลยอะ
ไหนอ่ะ
อืม นี่
อ๋อเห็นแล้ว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 
ตัวอะไรก่อน
ได้ได้
ตัวใหญ่พอสมควร อ้าว ตัวอะไรคะน่ะ
ปลา
ปลา แล้วเดี๋ยวจะมีตัวใหญ่ๆข้างหลังอะ เจ้าเคแมนไหม
ใช่
ใช่ไหมคะ
ขา
เจ้าเคแมนใช่ไหมคะ นี่
สู้กันแล้ว
แล้วก็มีนี่ไงจระเข้ไคแมน อ๋อ น้องมีชื่อว่าจระเข้ไคแมน อือ ก็คิดอยู่นะว่าสองตัวเนี้ยเขาจ้องกันคืออะไร ตาจ้องตา
สลับกันหรอกมันเป็นเพื่อนกัน
จริงๆหนูคิดว่าเขาเป็นข้าศึกกันแต่อยู่ดีๆเขาก็ว่ายหนีแต่
อ๋อเหรอคะ หนูคิดว่าอะไรคะตอนนั้น
อืมตอนนั้นหนูคิดว่ามันจ้องกันเพราะมันเป็นรูปปั้น
อ๋อเหรอคะ
จริงๆตอนตอนนั้นตอนแรกที่หนูคิดเลยก็คือหนูคิดว่ามันกำลังจะจ้องตาเห็นจ้องตาใครใครกระพริบตาก่อนคนนั้นแพ้
เหรอคะ คือเราก็ใช้เวลาดูตรงจระเข้เนี่ยนานเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าสัตว์เนี่ยเขาทำอะไรยังไงว่ายังไงอะไรไงเพลินไหมคะเด็กๆตอนนั้น
เพลินค่ะ
เพลินมาก อันนี้คือโซนสีอะไรคะ
โซนสี
ชมพูใช่ไหมคะ เห็นไหม เราก็จะเห็นโอ้ดูเกล็ดน้องเขาสิ เด็กๆก็จะศึกษากันนะคะว่าโอ้โหเป็นอย่างไรไหมน้องยาดาคือตื่นเต้น ก็จะมอง
หนูมองเห็นหางมันเล็กมากอะหางเล็กกว่าขี้เรือ
ใช่ไหมคะ
ปลาอะไรอยู่สักอย่าง
ว้าว แล้วก็มีเจ้าปลาน้อย
มันกินปลาน้อย
ปลาน้อยกำลังกินปลาน้อยกว่า ใช่ไหมไม่ใช่หนวดน้องใช่ไหมคะ
ไม่หรอกมั้งคะมันเป็นหางปลา
อ๋อ
แต่มันน่าจะสวยมากมันเป็นหางปลาที่สวย
โอ้เหรอคะ แล้วเราก็เดินมาตรงนี้ค่ะ ก็จะมีความ Underwater World นะคะ ตรงนี้เลยก็จะคือเห็นรอบทิศเลยนะคะตรงนี้
คือตัวอะไรคะ
ก็จะเห็นเจ้าสัตว์ตัวอะไรนะตอนนั้น ชื่อว่าอะไรนะคะ
โอ้เขาบอกว่ามันมันมันดำน้ำได้ลึกถึงสองร้อยเมตร
อืม
อ๋อนี่มันทำกับยานามปลาดาวอยู่มั้งเนี่ย ทำปลาดาวอยู่ทำทำท่าปลาดาวอยู่
ตอนนี้เรามาถึงโซนออสเตรเลีย วอมแบท คนมันก็จะเป็นโซนประมาณนี้นะคะ โซนออสเตรเลีย ไป ลุยต่อ จิงโจ้อยู่ในนี้เหรอ ไปเลย นกคาสโซวารี ไปค่ะ ไหนอะคะ
ไหนอะแบตอยู่ไหน อยู่ในนั้นไหม
หาไม่เจอ
แบบ
นกอะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
เต่าจมูกหมูฮะ ไหนอะเต่าจมูกหมู
อยู่ในน้ำนั่นแหละ นั่นไงมันบินออกมาข้างนอก เราต้องทำเวลาแล้วเขาจะปิดแล้ว อันนี้ก็คือเข้ามาเป็นจระเข้เราต้องวิ่งหนีจระเข้เอา
และแล้วเราก็มาถึงโซนที่แนนชอบมากๆเลย ก็คือน้องจิงโจ้ น้องน่ารักมากๆเลยนะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้เห็นแบบธรรมชาติของน้อง น้องแบบกระโดด กระโดดโชว์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีลูกน้อยอยู่ที่กระเป๋า ฮันแน่ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีแบบจุดให้น้องแบบต่อยมวย มันมีเหมือนเป็นนวม เป็นแบบกระสอบทรายอะค่ะ ให้น้องเล่น เป็นของเล่นด้วย น่ารักมากๆเลย นี่ แบบว่าจะเป็นจุดตรงนี้ที่จะเป็นแบบเหมือนออสเตรเลียของแบบ forest ที่เขาเขียนไว้นะคะ ก็จะมีหลายโซน ตรงสีชมพูนี่ก็จะมีแอฟริกา forest นะคะ แล้วก็ออสเตรเลีย forest ตรงนี้ด้วย นี่นี่น้องกระโดดโชว์ ดึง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  น่ารักเชียว น้องก็งงว่า เอ๊ะ ดูอะไรกันอยู่นะ นี่นี่นี่ตัวนี้โดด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 
กระโดดอีก
น่ารักมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ชลบุรีนะคะ บอกเลยว่าใกล้มากๆเลยนะ ขับรถไปแบบแป๊บเดียวแล้วก็ได้เห็นแบบความสวนสัตว์ที่แบบใหญ่นะ เป็นสวนสัตว์เปิด เราจะได้เห็นวิถีชีวิตของน้องสัตว์ ค่าเข้าของผู้ใหญ่นี่คือ สองร้อย บาทต่อคนนะคะ ส่วนเด็กๆนะคะ ก็คือคนละ สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ รถยนต์ที่นำเข้าไปก็คือคันละ แปดสิบ บาทค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก เพราะว่าเราเจอสัตว์มากมายเลยนะคะ ที่เราไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำ นี่เลยแนนยังไม่เคยเห็นหมีโคล่านะคะ เพราะว่าเรากินแต่ขนมโคอาล่านะคะ เราก็มาเจอหมีโคล่าของจริง น้องแบบเกาะอยู่เป็นเหมือนรูปปั้น สักพักนึงน้องหันหน้ามาดูด้วยนะว่า อะไรยังไงจ๊ะเธอ มาจ้องอะไรฉันจ๊ะ หลายตัวเลย น้องก็มีความแบบนั่งแบบ นั่งแบบทำสมาธิอยู่ เอาจริงๆ น้องไม่ส่งเสียงใดๆ น้องนั่งแล้วก็แบบขยับขยับนิดหน่อย แล้วเขาก็มีแบบว่าความรู้ให้เราอ่านรอบๆเลยนะ สำหรับใครที่พาเด็กๆไปนะคะ เราก็พาน้องมาอ่านเลยว่าโคอาล่าเป็นอย่างไร อันนี้คือมือของโคอาล่านะคะ เด็กๆก็ศึกษากันนะคะว่าอะไรยังไง เอ้า ดีมากเลยทุกคน ตอบโจทย์สำหรับเป็นที่เที่ยวสำหรับของเด็กๆนะ ที่แบบได้มีแบบโมเมนต์ร่วมกันกับผู้ปกครองนะคะ กับพ่อแม่ อ่า ตรงนี้ตัวสุดท้ายที่เราจะพามาดูกันวันนี้ก็คือ นกหงส์หยกจ้า นกหงส์หยกคือนกที่เขาบอกว่าชอบส่องกระจกใช่ไหมคะ น้องมีความสวยงาม สีสัน ร้องจิจาจิจาอ่ะ
เธอ
ตัวนี้สิจริงๆ เป็นตัวที่ปิดจบวันนี้ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว โซนสีชมพูนะคะ จริงๆก็คือแนนอะเดินตรงนี้เสร็จนะคะ แล้วก็ขับรถไปดูในสวนเสือ แต่ตรงสวนเสือเนี่ยคือไม่ได้แวะลงไป เพราะว่ามันเย็นมากแล้วทุกคนจะห้าโมงเย็นแล้ว ก็เลยขับผ่านนะคะ เห็นน้องเสือน้องสิงโตแล้วก็ขับผ่านไป เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย